الرحيم <clears throat> الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته นะครับ ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ให้เรานั้นมีเรี่ยวแรง แล้วก็มาร่วมญะมาอะห์ ยามเช้ากันนะครับ <coughs> ท่านพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ <coughs> ในซูเราะห์ลุกมาน อายะห์ที่สิบเจ็ดนะครับ <coughs> ได้บอกไว้สี่ เรื่องราวด้วยกันนะครับที่ลุกมานได้สอนลูกของเขานะครับ <coughs> อัลลอฮ์บอกว่า ยาบุนัยยะ <coughs> อักิมิสศอลา วะมุร บิลมะอรูฟวันฮะอานิลมุนกัร วัศบิรมาอัศอบัก อินนะซาลิกะมินอัซมิลอุมูรนะครับ ลุกมานเนี่ยได้สอนลูกนะครับที่อัลลอฮ์ได้ เล่าเรื่องราว ผ่านอัลกุรอานมาให้เราฟังนะครับ <coughs> ท่านลุกมานบอกว่ายาบุนัยยะ <coughs> อักิมิสศอลานะครับท่านได้สอนลูกว่า โอ้ลูกเอ๋ยจงดำรงไว้ซึ่งการละหมาดนะครับ ละหมาดในแต่ละยุคแต่ละรอซูลนั้นก็ต่างกันนะครับวัลลอฮุอาลัมจะเป็นละหมาดรูปแบบไหนก็ อันนี้นะครับต้องไป ศึกษาเอาแต่ในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นการละหมาดนั้น เป็นเสาหลักของศาสนานะครับหลังจากชะฮาดะห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ก็ปฏิบัติละหมาดนะครับ การละหมาดการปฏิบัติละหมาดเนี่ย <coughs> มันเป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะนำไปสู่สวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นการละหมาดนั้นจะต้อง ทำอย่างเข้มแข็งวันละห้าเวลา และการละหมาดนี้ก็ยังมีผลดีต่างๆอีกมากมายอินนัสศอลาตะ ตะตันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรนะครับกุรอานบอกว่าแท้จริงการละหมาดนั้นจะช่วยยับยั้งในสิ่งที่เป็นฟะฮชาวัลมุนกัรสิ่งที่ เลวร้ายต่างๆในสิ่งที่ชั่วร้ายต่างๆแล้วก็สิ่งที่ห้ามนั้นทำให้เราออกห่างจากมันเมื่อเราปฏิบัติละหมาดวันละห้าเวลาอย่างทุกวันทุกวันนะครับทำให้จิตใจทำจิตใจเรานั้นดีขึ้นไม่ไปมั่วสุมหรือไปพัวพันอยู่กับสิ่งชั่วร้ายต่างๆนะครับดังนั้นการละหมาดนั้น เป็นสิ่งที่ดีนะครับ วะมุรบินมะรูฟนะครับอันที่สองนะครับ ลุกมานได้สอนเราว่าวะมุร บินมะรูฟและก็จงใช้กันในเรื่องคุณงามความดีนะครับ <coughs> ในเรื่องความดีเนี่ย เอ่อใช้ในเรื่องความดีนะครับอิสลามเน้นย้ำนะครับให้เรานั้นดูแลสังคมแล้วก็ใช้กันในเรื่อง ความดีต่างๆนะครับ ไปละหมาดเรามาละหมาดนะครับเราเห็นผู้คนเราก็ต้องตักเตือนแล้วก็บอกให้มาละหมาดที่มัสยิดอะไรประมาณนี้นะครับเด็กๆเราก็ต้องฝึกฝนทำนำมามัสยิดได้ก็ดีเพื่อให้เขาได้เรียนรู้ในเรื่องของการละหมาดจะมาร่วมกันจะติดเป็นนิสัยเมื่อยามโตนะครับ วันฮะอานินมุงกัรแล้วก็ห้ามปรามกันในเรื่องความชั่วเมื่อเราเห็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับรอบๆตัวเรานั้นเรามีความสามารถเราก็จะต้องห้ามปรามในเรื่องความชั่วต่างๆเหล่านั้นเพื่อทำให้สังคมมันดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติดยาเมาต่างๆนะครับการพนันต่างๆเราห้ามปรามได้เป็นเรื่องที่ดีและเราก็จะให้ผลบุญกับเรานะครับ วัสบิดมาอัซอบะกะแล้วก็ จงอดทนในสิ่งที่มาประสบกับเจ้านะครับสิ่งที่อดทนนั้น ในรอบๆกายเราก็นั้นมีหลายๆอย่างที่อดทน อดทนจากมุซีบะห์ที่มาเกิดขึ้นกับตัวของเราเองนะครับไม่ว่าเป็นโรคภัยต่างๆภัยบาลาต่างๆนะครับสิ่งที่มาประสบกับเรานั้นเรานั้นจะต้องอดทนกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับดังนั้นอดทนเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ จำเป็นที่จะต้อง ติดตัวอยู่กับมุมินนะครับไม่ใช่ว่าเรื่องผ่านไปแล้วเพิ่งจะมาอดทนไม่ได้ดังนั้นต้องอดทนในขณะที่เราอยู่ในเหตุการณ์ที่จะต้องจำเป็นจะต้องอดทน อดทนก็คือการที่เราไม่บ่นว่าไม่ว่าอะไรนะครับเรา เราถือว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ทดสอบต่อเราดังนั้นอดทนจะต้องเกิดขึ้นในช่วงที่มันกำลังเกิดขึ้นกับเราในขณะนั้นในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบเรา นะครับอินนะซาลิกะมินอัซมินอุมูร อินนะซาลิกะแท้จริงดังกล่าวนี้ดังกล่าวนี้ก็คือทั้งสี่เรื่องนะครับเรื่องการละหมาดเรื่องใช้ให้การทำความดีแล้วก็เรื่องของบาปในเรื่องความชั่วแล้วก็เรื่องของวัสบินมาซอกับอดทนสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมินอัซมินอุมูร เขาอัลลอฮ์บอกแท้จริงนั่นคือส่วนหนึ่งจากกิจการที่หนักแน่นและก็มั่นคงนะครับหนักแน่นในสิ่งที่เราจะต้องนำไปปฏิบัติการละหมาด นะครับทั้งห้าเวลานะครับต้องมั่นคงถ้ามีโอกาสที่มามัสยิดได้มาจะมาร่วมกันที่มัสยิดเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็แล้วก็เรื่อง มั่นคงในเรื่องของใช้ให้ทำความดีแล้วก็มั่นคงในเรื่องของปรามในเรื่องความชั่วแล้วก็มั่นคงในเรื่องอดทนสิ่งที่มาประสบกับเรานะครับก็ฝากพี่น้องทั้งสี่เรื่องนะครับอักูลิกอลิฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัซีมลีวะลุกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลิซัม ฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์